เดียวกัน ความรู้สึกนั่น พอใจกับบ่พอใจนี่ ถ้ามีความพอใจความบ่พอใจก็เนียนอยู่ในกันนั่นเด้ แต่พอใจกับอันหนึ่ง มันบ่พอใจบ่ทุกอันดอกมันก็ดีเนาะ แต่มันอยู่นำกันรู้มันทัน เครื่องอยู่กับลมหายใจเท่านั้นแหละเป็นวิธีจับความคิดเฮาบ่ให้มันไปเกิดอารมณ์ แต่มันสิคิดไปปรุงแต่งไปเพิ่มมันสิคิดไปหยังเรื่องนี้ก็ดึงขึ้นมาซะ แค่นี้แหละ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ค่อยเห็นเดี๋ยวท่านเองดอก ทำให้มาก จะรู้เองดอก บ่แม่นพูดให้มากเด้
ทำให้มาก
มันมันอยากพูดให้มากตัวหลายกว่าเนาะ พูดมากจากการจำจดจำนี่แหละมาคาดคะเนเอาต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นว่าซั่น แต่เขาว่าบ่แม่นดอกหน้าแดงขึ้นละศูนย์ เนาะ แม่นเบิดละบ่ แต่เขาว่าบ่แม่นดอกก็บ้าศูนย์ใส่เขาหรอก ความคิดเร็วตัวนี้เนาะ มีหยังถามอีก บ่มีก็ไปเมื่อ